เวทปอยค่ะลูกค้าป้ายสิงโตมงกุฎเขียว
มาเลย ต้องมาใหม่หวดหน่อย อุ้ย ถูกไหม เขาเนื้อเลย
อะไร
หนังคมอ่ะ
เขียนไว้ปะล่ะเอวอะไรบอกเห็นแล้ว
อุ้ยดีนะ
แหมแปลไว้
<laughs> ดูดีนะ ปวดหัวกันสองคนนะ เฮ้ยไม่มา
มาแล้วจ้า
อ่ะลูกค้าค่ะเวทพอยค่ะ
แมวป่า แมวแมว
สิงโตมงกุฎเขียว
ไหน
ด็อกเกอร์ อะไรอ่ะ
พี่เผาแมว
แมวป่า
ตัวแรกด็อกเกอร์มาจ้ะ
ดูด็อกเกอร์เหรอโอ้โห อะไรไม่รู้ทำไมน่ะ
ไหมหนา
อืมไม่น่ะดู
ลูกค้ากระสอบระบุหนึ่งร้อยตัวนะคะ
ไม่มาก
ทักเกอร์ค่ะเขาหาอะไรกันนะที่วันนั้นอะ ที่บอกอะ
ห้าห้า
หาหาด
ใช่ห้าห้า
สำเนียงที่ไหนวะเนี่ยใครรับตัวรีวิวนะคะลูกค้าสามพันสามร้อยบาทค่ะ ตัวรีวิวสามพันสามร้อยบาทแคป
สวยมาก
เฮ้ยแต่เขาพับมาเป็นตัวตัวเลยเหมือนกันนะลูกค้า เขาพับมาเป็นตัวตัวเลยเหมือนกันนะ
ไหนเจอข้าหาตัวหนึ่งดิ
ฮ่าฮ่า
บิดเลยบอกให้ ซื้อเลยทันที
เฮ้ยลูกค้าสวยนะ มันร้องซีซาร์อะไรหน้ากล้อง
ไม่ใช่เหรอ
โอเนวี
เปล่าไฟรัดโคตรคุมเลย ดึงปับแม่งขาดหมดเลย
ก็สีสีน้ำตาลใส่มั่งก็ได้
เฮ้ยอืมนึกว่าขาหัก
เฮ้ยลูกค้าชอบสีเข้มๆใช่ไหม
เฮ้ยมันดิกีว่ะสวยมาก ส่งมันดิกีเปล่า
เออลูกค้าตัวบางตัวผ้าเป็นผ้าดิกกี้เลย
ดูดิสวยมากลูกค้า ลูกค้าบอกว่า
ผ้าใหม่ออก สวยนะลูกค้าค่ะใครรับตัวรีวิวนะคะสามพันสามร้อยบาท ป้ายห้อยทุกตัวเลยนะ แต่ว่าเขาพับเรียงกันมาเลยอ่ะ
นะครับ
โอเนวี่ค่ะ
นะ
พับเหมือนพับเรียงกันมาเลยเนาะ
อ๋อเขาพับมาอย่างนี้ไงเนี่ยเป็นช็อตเป็นช็อตเขา
เป็นปึงๆไป อืม เออ
แต่ไม่ต้อง
เนี่ยหยิบได้หมดเลยลูกค้าหยิบยูติก้าไอซอดนะคะลูกค้าด็อกเกอร์อีกแล้ว
เฮ้ย สวยนะเนี่ยดู
ด็อกเกอร์ หนูว่าก็สวยนะพี่ก็ใหม่ดีนะแต่ก็ไม่รู้ว่าชอบแบบใครชอบสไตล์ไหนอะก็เดาไม่ออกเพียงแต่ว่าหนูว่าผ้าใหม่ดีนะ อืม แต่ว่าเอวก็ใหญ่เหมือนกันแหละ
I I S T O
เอวประมาณสามสิบสองขึ้นได้ไหม
นี่ไงไม่ไอ้นี่ไง มาแขวนไอ้นี่ป่ะตัวนี้ป่ะ
แต่ก็มีเอวแบบเอวเล็กเหมือนกันพวกคลาสไซส์ปกตินะพี่เนาะ แล้วแต่คนชอบ เนี่ยนี่เอวเอวประมาณสามสิบเอวนี้เอวสามสิบได้ปะ กะไม่ถูกเลยวันหลังเอาสายรัดมา
อันนี้สามสิบสี่นี่
วันหลังเอาสายรัดมาให้
นี่สามสิบสี่สวยมากไอ้บอลใช้ได้นะ
อาหยิบมา สวยออกผ้าใหม่ มันต้องใช้ตัวหนีบลูกลูกสาว
ตัวนี้ใช่
เรามีนิดเดียวเองนะ
กระสอบหนึ่งร้อยตัวนะคะ ลูกค้าใครรับตัวรีวิวก็ แจ้งมา Dockers คือมีบานเลย Dockers ผ้าผ้าแบบนี้เลยผ้าเงาออก
ไม่นะพี่
ผ้าเงาออก
ไม่ได้ขี้เลยนะ
ไม่ขี้เหร่เลยลูกค้านี่สีฟ้า
ไม่คิดเลย
ลูกค้าแบรนด์เกือบทุกตัวเลยนะบางตัวหนูอาจจะไม่รู้จักแค่นั้นน่ะ นี่เอเอลสามสี่ นี่เอลสามสิบสี่
อันนี้สักออกนะลูกค้า
อะไรอ่ะ
เล็ก
เอาให้ลูกค้าดูเลยเรามันของจริงไม่แอปแน่นอน
แคบ
นี่เอลสามสิบสอง เออลูกค้าเริ่มสตาร์ทอีกประมาณสามสิบสามสิบสองได้นะตัวนี้เอลสามสิบสองค่ะ
อันนี้สามสิบหกแล้วสามสิบหกอืม
กระสอบหนึ่งร้อยตัวพี่จ๋าใครเอาบอกได้เลยน้องแขวนไม่ทันละลูกค้ามาเร็วผ้าใหม่ออก ตัวรีวิว สามพันสามร้อย บาทนะคะลูกค้าค่ะ สามพันสามร้อย บาทตัวนี้เป็นเวสปอยป้ายสิงโตมงกุฎเขียว
เขาทำมาดูดิ
วันนี้มีโปรสองร้อยนะไม่อั้นนะคะลูกค้าเฉพาะวันนี้นะคะมีโปรสองร้อย
ลูกลูกละสองร้อยใช่ป่ะ
ทำตามกติกาหน้าเพจเลยใช่ลูกละสองร้อยไม่อั้นจำนวนไม่จำกัดจำนวนเลยลูกละสองร้อยวันนี้มีโปรนะ
โอ้โห โอ้
ใครเอาอันไหนพี่พี่บอกแอดมินเลย
ลดราคานะพี่พาไม่ใช่ว่าลูกละ
ด็อกเกอร์ เจเอาจริง
นี่สามสิบสอง
บานาน่า
สตาร์ทสามสิบสองสามจะมีสามสิบด้วยมาดาน่าลิขสิทธิ์
ใช่ป่ะ
ลูกค้าเดี๋ยวเอาจริงก็แบรนด์ทุกตัวเหมือนกันเนาะ เนาะเพียงแต่ว่าแบรนด์อะไรบ้าง อ๋อเนี่ยเท่าที่เห็นส่วนใหญ่สามสิบสอง
โพลิสเตอร์
สามสิบสี่ ใครชอบสไตล์ไซส์นี้นะพี่นะหนูเห็นอะเน้นสามสิบสอง สามสิบสี่เยอะ เน้นสามสิบสอง สามสิบสี่เยอะๆนะคะ
เฮ้ยราคาขนาดนี้
อ่าฮะ อันนี้เท่าไหร่อันนี้สาม
นี่นะ
สามสิบสี่เหมือนกัน เออส่วนใหญ่จะเอวประมาณนี้แหละ อันนี้สามสิบสี่หรือสามสิบสองอันนี้สามสิบสองค่ะ อันนี้สามสิบสอง
ด็อกเกอร์ใช่
เนี่ยส่วนใหญ่จะไซส์ประมาณนี้ เท่าที่เห็น
อืม
ตัวนี้เขาไม่เขียนไซส์อะ แต่ว่าผ้าสวยนะลูกค้าผ้าใหม่นะ
อืม อืม
โอ้โหเขาวางมาแบบเป็นชั้นๆเลยเนาะเห็น Adidas ด้วยอะไรไม่รู้อะ Dockers เนี่ยผ้าใหม่ออกลูกค้า
อืม เอวพอดีก็มี
ลี slim fit ไม่รู้เอวแต่นี่น่าจะประมาณเอวสามสิบสี่เหมือนกัน
ด็อกเกอร์ ด็อกเกอร์สีดำ สวยมาก
เฟอรี่ Dockers อ่ะอันนี้เอว เอวสามสิบสอง นี่เอวสามสิบสองค่ะ เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะเน้นสามสิบสอง สามสิบสี่ซะเยอะนะใครใครชอบเอวแบบไซส์ประมาณนี้
เนี่ยสามสิบสี่
กระสอบอื่นก็น่าจะประมาณนี้แหละ
นี่สามสิบสี่
นี่สามสิบสองค่ะ
สวยมาก นี่สามสิบหก
เนี่ยลูกค้าเอวประมาณนี้เอวกำลังดีนะ แอล แอล Bean
สามสิบสี่
มีสามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่ นี่สามสิบสอง
นี่ Dockers Dockers สามสิบสองค่ะ
เอ้ยสามสิบสี่
Dockers สามสิบสอง
Dockers ตัวนี้
Wrangler Wrangler สามสิบสองค่ะ
Dockers ตัวนี้สวยมากสามสิบหก
Dockers อีกแล้ว Dockers สามสิบสี่โอ้เน้นเอวสามสิบสองสามสิบสี่อยู่นะ
นี่สามสิบสี่
สไตล์ใครเอ่ย Izod ค่ะนี้สามสิบหก เลิศตัวนี้
อันนี้สามสิบสอง
American Eagle ตัวนี้สามสิบหกค่ะ ลูกค้าผ้าสวยนะ ผ้าสวยนะ ไม่ไก่กาอาราเล่นะคะ
นี่
English English Louder อ๋อ English Blondie เอวเท่าไหร่สามสิบสี่ ถ้าหนูพยายามจะกางเอวให้ดูว่าส่วนใหญ่มันเน้นเอวอะไร Dockers Dockers ตัวนี้สามสิบสองค่ะ
นี่สามสิบ
Dockers
อันนี้เอลสามสิบ
Dockers เขียนดูยังไงวะแต่ Dockers นะลูกค้าน่าจะประมาณสาม เท่าที่เห็นนะสามสิบสามสองสามสี่สามหก
สามสิบสองสามสิบหก ใส่ L อ่ะใส่
ประมาณนี้
L
สามสองสามสี่สามหกเยอะ จากไอหัวเป็ดนี้หลายตัวอยู่นะ สามสองสามสี่สามหกจะเยอะลูกค้า Tucker ค่ะ สามสิบสี่ โคลัมเบียสามสิบสองค่ะ
ตัวมันทางมวยนะพี่นะห้าห้าหาดนี่
โอ้ ลูกค้าชอบ
ตัวมัน
Carhartt ป่ะนี่ไม่รู้เลย
ตัวมันหาเขาบอก
เข้าใจว่าแบบจะต้อง Dickies อย่างเดียว นี่ค่ะลูกค้า นี่แหละเอวมันประมาณเดียวกันหมดเลย
อันนี้สามสิบหก
หนูกางให้พี่ดูเอว เพราะว่า จะได้รู้ไซส์เนาะเพราะบางทีเราก็กะกันไม่ถูกว่าไซส์ประมาณไหน
อันนี้สามสิบสอง
แต่ผ้าใหม่นะลูกค้าใช้ได้เลย นี่สามสิบสองค่ะ
อันนี้สามสิบสี่
จบตัวสุดท้ายแก๊ป ไซส์อยู่ไหนวะ สามสิบสองเหมือนกัน จบด้วยตัวสุดท้ายแก๊ปสีดำ อ่ะแขวนไม่ทันลูกค้าใครเอาบอกนะคะ ตัวรีวิว สามพันสามร้อย บาทจ้ะ น้องๆแขวนไม่ทันละ งานตัวนี้เป็นเวสปอยค่ะพี่กางเกงเวสปอยชายนะคะกระสอบหนึ่งร้อยตัวกระสอบระบุหนึ่งร้อยตัวค่ะ เวสปอยชาย
อันนี้เก็บ
เอวประมาณสามสิบ สามสอง สามสี่ สามหกนะเท่าที่เห็นนะคะลูกค้า หนูพยายามกางให้ดูแล้วก็ดูไซส์ที่ป้ายสามสอง สามสี่ สามหกมีสามสิบบ้าง ใครรับแจ้งได้เลยนะคะกระสอบนี้ สามพันสามร้อย บาทกระสอบหนึ่งร้อยตัวขอบคุณค่ะ